สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงกักตัวนะคะ ก็ร้านนวดต่างๆก็คงจะปิดนะคะ เลยจะมาชวนนวดตัวเองนะคะ ด้วยลูกบอลกันนะคะ ก็อุปกรณ์หลักๆก็มีที่นั่งหรือที่นอนนะคะ แล้วก็มีลูกบอลนะคะ ถ้าจะให้กดได้น้ำหนักดีๆแรงๆ ก็ควรจะเป็น บอลชนิดบอลยางนะคะ ไว้สำหรับนวด แต่ถ้าใครไม่มีหาไม่ได้นะคะ ลูกบอลเราจะใช้2ลูกนะคะ อันที่สามารถใช้ทดแทนได้ก็คือลูกเทนนิสนะคะ แล้วก็ควรจะมีถุงเท้า ยาวๆไว้สำหรับใส่ลูกเทนนิสหรือลูกบอลให้มันอยู่ในลักษณะแนวยาวแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นถุงเท้าสั้นก็มีหนังสติ๊กไว้รัดอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนวดกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันในท่านอนคว่ำก่อนนะคะ ก็นอนคว่ำสามารถนอนที่พื้นหรือที่เสื่อก็ได้นะคะ หรือ ถ้าใคร ไม่เคยนวดด้วยลูกบอลมาก่อนนะคะ อยากจะให้แรงกดน้อยๆ ก็ไปนอนบนเตียงที่เป็นฟูกที่มันบุ๋มได้นะคะ แรงกดก็จะน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีแรงกดที่เพิ่มขึ้น ก็อาจจะมีส่วนที่มันไม่ยุบตัวนะคะ อย่างเช่นบล็อกหนังสือ เพื่อเอามาเพิ่มความสูงของลูกบอลได้นะคะ ลูกบอลก็จะกดเข้าไปได้เยอะมากขึ้นนะคะ ส่วนแรกเราจะมาเริ่มนวดกันนะคะ ที่กล้ามเนื้อ อกทางด้านหน้านะคะ หรือกลุ่มพวก pectoralis muscle ทั้งหลายนะคะ บริเวณนี้นะคะ โดยเราก็จะเอาลูกบอลนอนคว่ำนะคะ เอาลูกบอลเนี่ย กดไป แถวๆนี้นะคะ แล้วเราก็จะขยับตัวซ้ายขวาบนล่าง เพื่อให้ลูกบอลเนี่ยกดมากขึ้น สำหรับการเพิ่มความสูงของลูกบอล เพื่อให้ลูกบอลกดเข้าไปในจุดที่เราปวดเมื่อยเนี่ย ก็อาจจะใช้ผ้าก็ได้นะคะ ใช้เสื่อที่ม้วนขึ้นมาเพื่อให้สูงขึ้น สำหรับผ้านี้ก็อีกอันนึงนอกจากเพิ่มความสูง แล้วก็การกลิ้งของลูกบอล ไปที่อื่นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งตามนะคะ วิธีทำก็คือเรานอนคว่ำ แล้วก็เอาลูกบอลเนี่ย ไปบริเวณรอยต่อระหว่างหัวไหล่นะคะ กับหน้าอกของเรานะคะ กับบริเวณแผงหน้าอก นะคะ แล้วก็กลิ้งไป เราก็ขยับตัวซ้ายขวา นะคะ ทำทีละข้างน่าจะถนัดกว่านะคะ หรือถ้าใครเวลาน้อยก็อาจจะลองทำสองข้างพร้อมกัน แต่ถ้าทำทีละข้างเนี่ย อีกมือนึงเราก็ใช้ช่วยขยับ ลูกขยับตัวนะคะ เพื่อให้ เจอการกดของลูกบอลนะคะ แล้วก็อาจจะ เพิ่ม การกดด้วยการลองขยับแขนนะคะ ขึ้นบนลงล่าง ซึ่งกล้ามเนื้อตัวด้านหน้าเนี่ยมันก็จะขยับกัน ตามการขยับแขนของเรานะคะ <coughs> สามารถนวดกล้ามเนื้อส่วนนี้ได้นานเท่าที่เราชอบเลยนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นฝั่งขวาบ้างนะคะ ก็ขยับไปให้ลูกบอลอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างหัวไหล่กับแผงหน้าอกเรานะคะ แล้วเราก็กลิ้งไป ซ้ายขวาบนล่าง อาจจะขยับแขนขึ้นบนลงล่างนะคะ ถ้าชอบจุดนี้ รู้สึกว่าจุดนี้อุ้ยกดแล้วตรงกับที่เราปวดเมื่อยนะคะ ก็ค้างไว้นานๆนะคะ แต่เนื่องจากคลิปนี้มีเวลาจำกัด เราก็จะ ขยับไปส่วนถัดมาเลยนะคะ ยังคงอยู่ในท่านอนคว่ำนะคะ ต่อไปเราจะนวดด้านนอกของหัวไหล่นะคะ เราก็นอนคว่ำกึ่งตะแคงนะคะ เอาบอลไว้บนผ้าก็ได้นะคะ หรือ บนผ้าสูงเกินไปเราก็เอาผ้าออกนะคะ แล้วก็เอาลูกบอลเนี่ยมานวด ด้านข้างแบบนี้นะคะ ถ้ายังกดไม่ค่อยดีอาจจะตะแคงไปเลยนะคะ นี่ เราก็จะได้การนวดบอล ด้วยบอล อยู่บน นวดตัวเองนะคะ ด้านนอกของหัวไหล่ กล้ามเนื้อด้านนอกหัวไหล่นะคะ ถ้าเกิดว่า อยู่บน พื้นหรือเสื่อที่มันไม่ค่อยยุบตัว มันก็จะมีแรงกดที่เยอะหน่อยนะคะ แรงกดของลูกบอลมา ที่ตัวเรา อันนี้จะสมมุติว่าอันนี้ ไปนอนบนที่นอนนะคะ ก็เป็นเบาะ หนังเทียมนะคะ เนี่ยถ้าเกิดเราไปนอนบนที่นอน แล้วเราก็กลิ้งไปด้านนอกหัวไหล่อย่างนี้นะคะ อาจจะเอานอนตะแคงอย่างนี้นะคะ เอามืออีกข้างหนึ่ง เท้าพื้นทางด้านหน้าเพื่อให้เราขยับตัว ได้ง่ายขึ้นนะคะ บนล่างซ้ายขวา ถ้าเกิดจุดไหนที่รู้สึกว่าโอ้จุดนี้กดแล้วดีโดนตรงที่เราเมื่อยเราก็ค้างไว้นานๆนะคะ อาจจะนอนหายใจเล่นๆ เข้าออกลึกๆยาวๆ รู้ตาม ตรงที่เราโดนกด แล้วก็รู้ตามลมหายใจไปพลางๆนะคะ จุดนี้ก็จะเมื่อยๆนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้เราจะเน้นเป็นกล้ามเนื้อ คอบ่าไหล่เป็นหลักนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเมื่อยต้นแขนเราก็กลิ้งบอลไป บริเวณต้นแขน ที่เราเมื่อยได้นะคะ เอาบอลออกก่อน อย่างนี้นะคะ เมื่อยต้นแขนด้านในก็เอาต้นแขนด้านในเนี่ยกลิ้งไปกับลูกบอล นะคะ เมื่อย ท่อนแขน ก็เอาลูกบอลกลิ้งแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากได้แรงกดเยอะเราก็โถมน้ำหนักไปใส่ลูกบอลเยอะขึ้นนะคะ มันก็จะ มีแรง กดตอบ เข้ามาที่กล้ามเนื้อเรามากขึ้นนะคะ สลับข้างนะคะ ลูกบอลแบบนี้สามารถซื้อได้ตาม ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะคะ ก็ให้ดูว่าเป็นลูกบอลยางนะคะ ถ้าเป็นลูกบอลพลาสติก มันจะแข็งแบบ แข็งโป๊ก คล้ายๆแข็งเหมือนหิน แข็งเหมือนก้อนพลาสติก ซึ่งมันจะไม่ให้ความรู้สึกกดที่ดีนะคะ อันนี้สำหรับ <coughs> ท่านอนคว่ำนะคะ ต่อไปก็จะไปเปลี่ยนเป็นท่านอนหงาย นะคะ สำหรับบริเวณท้ายทอยนะคะ จะใช้ลูกบอลที่เป็นบอลในถุงเท้าตามยาวแบบนี้นะคะ หรือถ้ามีถุงผ้าเล็กๆ ก็ใส่ถุงผ้าเล็กๆ เพื่อให้ลูกบอลยางเราเป็นตามยาวแบบนี้ เราก็ผูกเอาไว้ไม่ให้มันวิ่งหนีไปนะคะ มันก็จะ แล้วเราก็เอาลูกบอลอันนี้ไปวางบริเวณท้ายทอยของเรานะคะ เราก็นอนหงาย แล้วก็ ชันเข่าขึ้นมานะคะ ลูกบอลเนี่ยเราจะอยู่ใต้ต่อ ท้ายทอยเราลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งมันจะเป็น จุดเกาะของกล้ามเนื้อ ที่จะไปบริเวณคอนะคะ เนี่ยแล้วเราก็ขยับศีรษะซ้ายขวาซ้ายขวา ลูกบอลนี้มันก็จะกลิ้งนะคะทำหน้าที่นวด ลงไปบริเวณจุดเกาะกล้ามเนื้อของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นกล้ามเนื้อทาปีเซียสนะคะ กลิ้งซ้ายขวา แล้วตรงไหนที่โดนจุดที่เราปวดเมื่อยนะคะ เราก็ค้างเอาไว้นานๆนะคะ บริเวณท้ายทอยนี่เราสามารถใช้ บอลกลิ้งแบบนี้ ลูกบอล ลูกเทนนิสในถุงเท้าแบบนี้ก็ได้ หรือ อีกอันนึงที่สามารถใช้ได้ก็คือบล็อกนะคะ บล็อกที่เราตั้งแบบเอน เอนในลักษณะ เอียงเอียงแบบนี้นะคะ งั้นเราก็ขยับท้ายทอยไปอาจจะมือประคองไม่ให้บล็อกมันล้มนะคะ มันก็จะได้ ความสัมผัสอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีบล็อกที่เป็นมุมแหลม ก็อาจจะเอาผ้ามารองเพื่อไม่ให้มุมนี้มันกดไปทำให้เจ็บนะคะ อันนี้พอดีเป็นมุมตัดนะคะ ก็เลย กดไม่เจ็บเนี่ยค่ะ ก็มันก็จะได้นวด แล้วเราก็ค้างไว้เท่าที่เราชอบนะคะ ถัดมาเราจะมานวด กล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ เหนือสะบักขึ้นมานะคะ ด้วยลูกบอล แยกฝั่ง เราจะค้างจุดหนึ่งไม่นานนะคะ เพื่อให้ ในคลิปนี้นวดได้หลายตำแหน่งนะคะ ลูกบอลเราจะวางไว้บริเวณแถวนี้นะคะ เหนือสะบักขึ้นมา อยู่ที่ฐานคอทางด้านหลังนะคะ เรายังอยู่ในท่าเดิมก็คือนอนหงายตั้งเข่าไว้ แล้วเราก็เอาลูกบอลเนี่ย ไปไว้ บริเวณที่เราอยากจะนวดก็คือ ส่วนของ กล้ามเนื้อที่เหนือสะบักนะคะ ทำข้างขวาก่อน เนี่ย ลูกบอลมันก็จะทำหน้าที่เหมือนอย่างกับตอนเราไปนวดแล้วเขาเอาศอกหรือเอานิ้วมือนิ้วโป้งนี่กดลงไปบริเวณ กล้ามเนื้อของเรานะคะเราก็สามารถเลือกจุดที่เราเมื่อยแล้วเราอยากจะโดนนวดนะคะขยับตัวซ้ายขวา แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะเพิ่ม ลักษณะการกดนะคะอันนี้ขอเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง ลักษณะการกดของบอลนะคะก็คือบอลมันยังอยู่ที่เดิมเราอาจจะขยับตัวหรือเราขยับแขนนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณ หลังส่วนล่างแล้วก็เหนือสะบักเนี่ยมันจะไปตามการขยับแขนนะคะ ถ้าใครมีลูกบอล2ลูก ก็อาจจะลองทำสองข้างตาม พร้อมกันไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราขยับซ้ายขวาเราชูแขนขึ้นข้างบนเรากางแขนออกข้างนอกก็จะได้แรงกด <coughs> ของลูกบอลที่ต่างมุมกันไปนะคะหรือเราชูแขนขึ้นเหนือศีรษะก็จะได้แนวกดอีกแบบหนึ่งลดแขนลงข้างลำตัวก็ได้ลักษณะการกดอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่ง ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะก็ขยับไปงอศอกด้วยก็ได้งอเข้าหุบเข้ากลางออกอย่างนี้นะคะ สามารถ ได้หลายลักษณะนะคะ ต่อมา ตำแหน่งลูกบอลเนี่ยสามารถเคลื่อนไปได้ตลอดเลยนะคะ โดย หลักๆเราต้องพยายามไม่ให้ลูกบอลเนี่ยอยู่ตรงกับตุ่มนูนของกระดูกอย่างเช่นตรงสะบักเราเนี่ย ตรงแผงสะบักมันก็จะมีตุ่มกระดูก ความนูนของสะบักใช่ไหมคะเราก็ไม่ควรจะเอาลูกบอลเนี่ยไปอยู่บนความนูนของกระดูกนะคะลูกบอลเนี่ยควรจะอยู่ ระหว่างกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างตุ่มนูนกระดูกนะคะ ควรจะอยู่บนกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างกระดูก คือตะกี้เรานวดบริเวณเหนือสะบักไปแล้วนะคะเราก็ควรจะมา ระหว่าง กระดูกสันหลังเนี่ยนะคะตรงกลางลำตัวกับระหว่างกระดูกสะบักนะคะซึ่งก็จะ อันนี้ทำทีละข้างน่าจะดีกว่าเพราะบอลมันจะกลิ้งหนีได้นะคะ เนี่ยค่ะลูกบอลมันก็จะเคลื่อนไปตามแนวกระดูกสันหลังแล้วก็ด้านในกว่า ลูกสะบัก <laughs> ด้านในกว่า กระดูกสะบักของเรานะคะแล้วก็สามารถเคลื่อนมาจนถึงข้างใต้สะบักแบบนี้นะคะ จุดไหนเราปวดเมื่อยเราก็กลิ้งลูกบอลไปจุดนั้นนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้คือจะนวดไป บริเวณ ด้านใน กว่าสะบักด้านขวาก่อนนะคะเรายังคงนอนหงายชันเข่าเอาไว้นะคะแล้วเราสามารถ ถ้าเกิดว่าไม่ยกก้นเนี่ยแรงกดก็จะน้อยหน่อยนะคะเราก็ขยับตัวอันตอนนี้ ลูกบอลอยู่ทางด้าน ระหว่างด้านในสะบักขวากับกระดูกสันหลังนะคะ ถ้าเราอยากจะได้แรงกดมากขึ้นนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเอาผ้าหนุนลูกบอลให้สูงขึ้น หรืออันที่สอง เอาฝ่าเท้ายันพื้นนะคะ เพื่อยกก้นขึ้น น้ำหนักก็จะโถมไปทางด้าน ตรงฝั่งหัวมาก ฝั่งหัวไหล่มากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำหนักก็จะตกที่ลูกบอลเยอะขึ้น แล้วเราก็สามารถกลิ้งไป ตามแนวด้านในของสะบักนะคะ ด้วยการ เอาเท้าดันพื้นแล้วขยับตัวขึ้นข้างบน ลูกบอลมันก็จะกลิ้งลงข้างล่างนะคะ ไปนวดตำแหน่งต่างๆของสะบัก ตรงที่เราอยากได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากมานวดกล้ามเนื้อ ใต้สะบัก ทางด้านล่าง ใต้สะบักนะคะ เราก็ขยับตัวลงมา เนี่ยค่ะ ขยับตัวให้ลูกบอลมันกลิ้งมาแถวนี้นะคะ แล้วก็นวด สำหรับ บริเวณหลังนะคะ ด้านในสะบักเนี่ยเราถ้าเกิดว่า เรามีเวลาน้อย เราก็อาจจะเลือกลูกบอลตามยาว หรือลูกบอลที่อยู่ในถุงเท้าแบบนี้ได้นะคะ เอาไปไว้ด้านหลัง คือถ้าเกิดตำแหน่งที่มันไม่ได้แยกกันไกลๆ เราก็เอาลูกบอลมารวมกันอยู่ในถุงนะคะ แล้วเราก็นวดไป เดี๋ยวเริ่มจาก ขยับตัวลงข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ สาธิตการนวด เนี่ยค่ะ ให้ลูกบอลเนี่ย สองอันอยู่ตรงข้างกับกระดูกสันหลังเราพอดีนะคะ เราก็นวดด้วยการ ขยับตัวซ้ายขวา ฝ่าเท้าดันพื้นเพื่อยกก้นขึ้นนะคะ แล้วก็ฝ่าเท้าดันพื้นเพื่อ เคลื่อนตัวไปทางด้านศีรษะนะคะ ลูกบอลมันก็จะเคลื่อนลงมา ก็มาตำแหน่งที่เราอยากจะให้มันนวดนะคะ ก็ค้างไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็กลิ้งซ้ายขวา อย่าลืมนะคะ คนที่ อ๋อ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะ เพิ่ม ลักษณะการนวดของลูกบอลได้ก็คือ นอกจาก วิธีการยกก้นลอยนะคะ ก็คือวิธียกศีรษะลอย นะคะ มันจะแรงกดก็คนละอย่างกับวางศีรษะ เราก็อาจจะยกศีรษะขึ้นบนหรือว่า เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งการนวดหลังนี้ก็สามารถเคลื่อนไปให้ถึงหลังส่วนอกด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เอาท่าการนวดตัวเองด้วยบอลมาฝากนะคะสำหรับบริเวณ คอบ่าไหล่นะคะ ก็ไว้มา ฝึกโยคะแล้วก็การ นวดตัวเองด้วยกันใหม่นะคะ สวัสดีนมัสเตค่ะ